Hey, what's up, guys? English Mun Mun here with Teacher Salatan. เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า And today we're going to talk about the fear of speaking English and how to overcome those fears. คำว่า fear ก็คือความกลัวนั่นเองนะครับ แล้วจะทำยังไงให้เราหายกลัวเกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ ความกลัวข้อที่หนึ่งของคนไทยนะครับ คนไทยเนี่ยมักจะกลัวว่าถ้าพูดกับฝรั่งแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเรากลัวอย่างนั้นเนี่ยการพัฒนาของเราเนี่ยจะเป็นไปได้ยากมากครับ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมาจากการลงสนามจริงนะครับ หมายความว่าเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งแต่เอาไปพูดจริงเนี่ยคือส่วนที่คุณจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ฉะนั้นผมได้รวบรวมประโยคสำคัญนะครับ มาให้ดังนี้ครับ ประโยคแรกครับ เมื่อฟังไม่รู้เรื่องหรือไม่แน่ใจนะครับ อย่าพูด yes นะ คือคนไทยอ่ะชอบ yes ไว้ก่อนนะ แล้วก็ทำให้คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ตัวอย่างเช่นเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วเนาะมีฝรั่งคนหนึ่งมาแกล้งเด็กไทยนะโอเคทำคอนเทนต์แล้วก็มาทำเป็นพูดว่าคุณมีประจำเดือนหรือเปล่า โดยถามเด็กผู้ชายนะครับ Are you on your period? Are you on your period? เด็กได้ยิน period อ่ะโอเคโอเค yes yes ไว้ก่อนโอเค yes <laughs> ใช่ไหมแต่ในทางกลับกันนะถ้าพูดประโยคนี้นะครับจะไม่มีปัญหาครับ ประโยคนี้ก็คือ What do you mean นะครับ What do you mean แปลว่าคุณหมายความว่าไง ใช่ไหมเวลาเขาพูดอะไรมาเราไม่แน่ใจพูดไปเลย What do you mean ประโยคที่สองนะครับ I'm not sure I understand what you said. I'm not sure I understand what you said ก็แปลว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณหมายความว่าอะไรนั่นเองนะครับผม ประโยคที่สามครับ ถ้าเราไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาพูดเร็วเกินไปเนี่ยง่ายมากนะครับ ใช้คำว่า slow down slow down please my English is very basic การออกเสียงสำคัญมากนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ my English English is very basic พูดแค่นี้คุณได้อะไรหนึ่งคุณมั่นใจเรื่องการออกเสียงได้เลยว่าโอเคออกเสียงไปแล้วคุณดูดีขึ้นมาทันที เพราะว่าออกเสียงเป๊ะนะครับผมแล้วก็อธิบายกับเขาเลยว่าภาษาอังกฤษของผมเนี่ยเบสิกนะแต่ถ้าคุณออกเสียงถูกเนี่ยยังไงมันก็ดูดีกว่าที่เราจะแบบออกเสียงให้มันอาจจะโอเคเราออกเสียงสำเนียงไทยเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะแต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าออกเสียงให้เหมือนฝรั่งเราได้ความมั่นใจไปด้วยนะครับโอเคประโยคสุดท้ายนะครับผมที่อยากจะฝากไว้เนี่ยอันนี้ช่วยได้เยอะมากคือคนไทยหลายคนรู้คำศัพท์เยอะแต่ฟังไม่รู้เรื่องเพราะออกเสียงผิดมาโดยตลอดแต่สามารถแก้ด้วยด้วยคำนี้ครับ Can you spell that please? Can you spell that please? ก็คือให้เขาสะกดคำให้ดูนั่นเองประโยคนี้มีประโยชน์มากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีแอปแปลภาษาเรามี พวกแอปเขียนโน้ตในมือถืออย่างเงี้ยแค่เขาเขียนเข้ามาแค่นี้เราก็เห็นคำแล้ว อย่างเช่น เขาอยากจะได้ travel information. Excuse me, can you give me some travel information? อ่ะพูดเร็วมาฟังไม่รู้เรื่องทำไงอ่ะ Can you slow down, please? My English is very basic. เขาบอกว่า travel information อะไรว่า information information อ๋อ มันเขียนลงไป information. Oh, I understand. Train this time ว่าไปนะครับไม่มีปัญหา แต่พูดถึงเรื่องของความไม่เข้าใจเนี่ยสำคัญนะครับ ขอทวนอีกรอบ อย่า yes โดยไม่เข้าใจนะครับ อย่าเป็น yes syndrome นะฮะ พูดไปเลย What do you mean? I'm not sure I understand what you said. Slow down, please. My English is very basic. Can you spell that, please? โอเคนะครับ แค่ สี่ ชุดนี้นะครับผมสามารถใช้แก้ปัญหาการคุยกันไม่รู้เรื่องได้ทุกสถานการณ์ครับ โอเคครับ เราได้สอนเรื่องของประโยคกันตายไปแล้วนะครับสำหรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจ และก็ใช้แก้ปัญหาเวลาคุยไม่รู้เรื่อง คราวนี้เราต้องมาเน้นกันที่เรื่องของ mindset ครับผมความกลัวเป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆ มันไม่มีอะไรให้กลัว จริงๆแล้วนะ อย่างที่แย่ที่สุดก็คือคุณเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะครับ โอเค ภาษาอังกฤษนะครับ ข้อคิดข้อที่หนึ่งภาษาอังกฤษไม่ได้เกี่ยวกับโง่หรือฉลาด English has nothing to do with intelligence. Okay? English or language learning is never about intelligence. หมายความว่าไงภาษาอังกฤษไม่เกี่ยวกับโง่หรือฉลาด มันแปลว่า ภาษาอังกฤษนะครับ มันมีแค่รู้ ไม่รู้ เข้าใจหรือไม่เข้าใจจำได้หรือจำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องได้เนี่ย คุณควรจะออกเสียงคำพื้นฐานได้อย่างน้อย สองพัน คำ และรู้ว่า สองพัน คำนั้นใช้อย่างไรในประโยคง่ายๆนะครับผมทำได้แค่นั้นคุณพูดภาษานั้นได้แล้ว แล้วมันใช้เวลามากไหม ไม่มากอ่ะ คือถ้าฝึกกันจริงๆอ่ะวันละครึ่งชั่วโมงทุกคนก็สามารถพูดได้ภายใน สาม เดือน แต่ฝึกอย่างไร อันนี้ก็คืออยู่ที่ว่าคุณเลือกเรียนคอร์สไหนวิธีไหนนั่นเองนะครับ ต้องเลือกในวิธีที่เหมาะกับคุณนะครับ ต้องลองหลายๆแบบ แต่สำคัญที่ว่ามันต้องพูดทุกวันจนชิน พูดน้อยเป็นช้า พูดเยอะเป็นเร็วครับ นั่นคือความเป็นจริงของภาษานะครับ โอเคมาต่อกันเรื่องของข้อคิดข้อที่สองนะครับผม ข้อคิดข้อที่สองครับ grammar ออกเสียงเป็นนาย grammar เป็นบ่าวนะครับ ออกเสียงเป็นนาย grammar เป็นบ่าว หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าคุณสามารถออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะครับ ได้ถูกต้อง ในที่นี้คือสระเสียงสั้นเสียงยาวมีอะไรบ้าง สระผสมออกเสียงอย่างไร สี่สิบสี่ เสียงภาษาอังกฤษเราฝึกมาครบไหม พวกตัว V ตัว ที เอช ตัว L ตัว R ตัว X ตัวพวกนี้ที่ไม่มีในภาษาไทยเนี่ยเราออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเรามี stressing ไหมพยางค์หนักเบาเนี่ยภาษาอังกฤษ stressing สำคัญมากนะครับ เปลี่ยนความหมายของคำได้เลย ถ้าฝึกพวกนี้ได้เนี่ย grammar คุณจะเละยังไงก็ตามฝรั่งก็ฟังคุณรู้เรื่อง ลืมไปได้เลยว่าจะพูดให้ perfect นะ แค่ออกเสียงให้ถูกเนี่ย แล้วใช้โครงสร้างประโยคที่เข้าใจง่ายๆนะครับ พอแล้วนะครับ พอแล้ว สนใจ grammar บทไหนเป็นพิเศษก็ค่อยฝึกแต่งประโยคเพิ่มไปนะครับ เดี๋ยว grammar มันจะดูดีขึ้นเอง แต่ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณไม่ลงมือทำถ้าคุณไม่ทำลายกำแพงของความกลัว และเริ่มพูดภาษาอังกฤษจริง ๆ ในทุกโอกาสที่คุณพูดได้ หลายคนบอกฉันไม่มีโอกาสพูดภาษาอังกฤษ โอเค ผมมีเทคนิคอันนี้ให้ไปทำนะครับ คุณลองดูเลยว่าใน Line Friend ของคุณมีใครบ้างที่พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ และพร้อมที่จะ support คุณ คุณบอกเขาเลยต่อไปนี้เราจะแชทกันเป็นภาษาอังกฤษวันละ ยี่สิบ นาที และฉันก็จะซ้อมอ่านออกเสียงบทแชทย้อนหลังเนี่ยวันละประมาณ ห้า นาที สิบ นาที แล้วก็ถ้ามี grammar ตรงไหนที่เขียนผิด ก็จะถามผู้รู้แล้วก็มาฝึกแต่งประโยค ถ้าคุณทำแค่นั้นจริงๆนะวันละ ยี่สิบ นาทีอะผมบอกเลย everyday English มันจะเกิดขึ้นมาเองนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดนะ ทุกคนทำได้ It's always in your control โอเค เราจบไปเรื่องของการออกเสียงเป็นนาย grammar เป็นบ่าวไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ perfect grammar is not as important as correct pronunciation เอาละครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปล ต้อง English Mun Mun เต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  <laughs>
Thank you.